โอ้สวัสดีครับอยู่กับผม SWD รายการ Soda Channel นะครับผม วันนี้นะมีกิจกรรมตอนเย็นนะครับอยู่ดีมันก็มีผมก็งงเหมือนกันนะครับ ให้แต่งชุด Star Wars นะครับ แล้วก็ขับรถนะครับจากคาวาล่านะครับ safe zone ซ้ายสุดตรงนี้เลย ไปสู่ safe zone ขวาสุดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเป็นเมืองขวาสุดที่ไม่มี safe zone นะครับโซเฟีย ต้องไปที่นี่ให้ได้นะครับ ใครถึงก่อนรับไปเลยนะครับ เท่าไหร่ไม่รู้หลายล้านแหละโอ้ยถิ่นผมเลยไม่อยากจะคุยว่าโซเฟียในถิ่นผม เมืองสุมหัวของผมเลยจริงๆเมืองเนี้ยมันเปี่ยวรถคันนี้มันขับยากนะผมเคยลองขับดูแล้ว ใน mod ที่ผมไปสร้างเล่นเองนะครับ โอเคว่ะเราแม่ง Star Wars มีแต่เสื้อเกราะอ้าวชิบหาย <laughs> เขาบอกว่าอย่ายิง ตายห่าหนึ่งคนครับ เนี่ยดีนะผมมาจอดข้างๆเนี่ยไม่อยากโดนยิงตาย เอา <laughs> เฮ้ยอย่าชนกูนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูรถหลบแล้วรถหลบแล้วต้องวางแผนก่อนนะทำยังไงดีอันนี้กระสุนทั้งหมด 1,000 ลูกผมไม่อยากยิงนะจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องยิงหรอก แค่ขับแบบเปลี่ยวๆคนเดียวอย่าไปยุ่งกับใครครับเดี๋ยวแม่งก็ชนกันตายไปเอง พยายามอยู่ของเราคนเดียวนะครับ เฮ้ยพี่ยิงแล้วว่ะจะออกว่ะ ไปดิวะออกนี่ครับอยู่น้ำซากอะไร อยู่น้ำซากอะไรรีบไปดิครับ แม่งยิงแล้วแม่งยิงแล้วกูรีบไปคนเดียวของกูนี่แหละ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว หมุนหมุนแม่งยิงแม่งยิงเว้ยแม่งยิงเว้ย ไม่แดกหรอกไม่แดกหรอกมืออาชีพมืออาชีพ มืออาชีพเว้ยมืออาชีพ อย่าดูถูกอย่าดูถูกเรื่องขับรถขอให้บอก ทั้งหมด26 22 กิโลนะครับขับไปให้ได้ แปนแปน <laughs> ยิงไปเถอะกูหลบแล้วคนเดียวขับนิ่งๆขับนิ่งๆอย่าไปยุ่งกับใครอยู่ของเราคนเดียว แค่นั้นพอแค่นั้นพอ ขับนิ่มๆอยู่คนเดียว อุ้ยแม่งยิงแม่งยิงโอ้โหที่หนึ่งแม่งโดนไล่ยิง เย็ดโจ้อย่างนี้โดนยิงตายมันก็จบเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งยิงแม่งยิง โดนมาหนึ่งนัดว่าเลือดเหลือ60เองอะ เอาไงดีเอาไงดี โอ้โหแม่งยิงอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันโอ้โหมันโหดเกินไปแล้วมันโหดเกินไปแล้ว มันจะโหดเกินไปแล้วอย่างนี้ โอ้ยอย่างนี้เลือดมันก็หมดได้เลยเนี่ย โอ้โหแม่งโอ้ยเชียวเชียว โหไม่รอดว่ะผมบอกเลยไม่รอดมันไกลเกินไป แล้วมันยิงปืนได้ด้วยอ่ะมันยิงอัดหลังคนอยู่ข้างหน้าแม่งก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะคนอยู่หลังแม่งยิงเอายิงเอา 5M ต้องเป็นของเราถ้าเกิดเราพยายาม 5M ครับ 5M โอ้ยโคตรห่างอ่ะ ไม่มีใครตามผมมาสักคนเลย หรือว่ามันไปทางลัดกันวะ หรือว่าไปทางลัดวะ ไม่รู้อ่ะผมขับไปเรื่อยอ่ะขับเรื่อยๆขับเรื่อยๆขับเรื่อยๆใจเย็นๆแม่งโคตรไกลเลยอีก14 กิโลแล้วมีคนขับลัดตรงป่าไปเยอะแยะเลยครับโอ้โหอย่างนี้ผมไม่มีทางไปที่หนึ่งแน่นอน
เอาละครับตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะครับโอ้โหถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลมากครับมาถึงสนามบินตรงนี้ได้แต่ต้องผ่านหน้าสามแยกปากหวานนะครับใกล้ๆกับ safe zone อาเทล่านะตรงนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าโคตรอันตรายโคตรคนยิงระห่ำดักยิงกันบ้านแตกไปแรกขาดเลยตรงนี้ เป็นที่ที่เสี่ยงมากผมกลัวโดนโจรปล้นมากๆเลยอะโอเคต้องขับไปอีกพักเลยครับกว่าจะไปถึง บริเวณเมืองต่อไปนะครับ
อุ้ยเฮ้ยใครยิงวะไอ้เหี้ยสไนยิงไอ้สัตว์อย่ายิงกู เย็ดโดไอ้สัตว์โจรแม่งยิงไอ้เหี้ยกำลังแข่งกีฬาอยู่อย่ายิงกู โอ้ นักกีฬาโดนยิง GM6 ปะวะ ต้องผ่านพื้นที่ขนเฮโรอีนนะตรงนี้แม่งโคตรอันตรายเลย เมื่อกี้โดนไรเฟิลสไนยิง ตั้ง2 นัดเกือบตาย ผมพยายามทำตัวเองให้เร็วที่สุดนะโดยไม่ชนแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแซงไปถึงไหนแล้วเพราะมันมีการเลาะสนามกันได้ ตอนแรกคิดว่าให้ขับตามถนนใหญ่อย่างเดียวไงเราต้องเป็นแชมป์ให้ได้ ขับมายังไม่เห็นใครสักคนเลย ไม่ใช่ไปถึงคือเขาก็ถึงเส้นชัยกันหมดแล้วนะ ตรงนี้ถึงจุดตรวจแล้วนี่ว่า ต้องล้อลงข้างทาง เอาเว้ยแถวเนี้ยถิ่นเราแล้ว เราเชี่ยวชาญ
ตรงนี้นะคือผมจะขับอ้อมมาในนาเกลือนะเพราะว่าไอ้ตรงด่านเมื่อกี้เนี่ยมันมี barricade กั้นนะครับเป็นไม้กั้นต้องเสียเวลาลงไปยกนะครับทางขวามือเนี่ยมันเลาะลงมาได้นะครับจากประสบการณ์การปล้นปั๊มน้ำมันของผมมากว่า 20 ปีแถวนี้นะครับ <laughs> ท่องไว้ในใจเลยคือชนคือจบชนคือจบถึงถนนแล้ว เป็นการขับอ้อมมานะครับ ตรงนี้จะเป็นทางตรงยาวโคตรๆนะครับจะขับไปถึงเมืองโซเฟียได้บอกเลยว่าแถวนี้นี่ถิ่นผมจริงๆครับแบบว่าประสบการณ์นี่ล้นเหลือโอเค ตอนนี้เหลืออีก5 นาทีนะประมาณโดยประมาณเซิร์ฟจะรีถ้าเราไปไม่ทันเราก็ไม่ได้ที่1ถ้าเราไปถึงเนี่ย เราอาจจะ ได้ที่1ก็ได้ใครจะไปรู้ต้องสู้ไปเลยลุย
I'm number one I'm number one ถึงที่วะต้องถึงดิ ไม่แบบไปถึงอะแม่งถึงกันหมดทุกคนแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรง่างอะ ขับนำตั้งแต่คนแรก แต่ไม่ได้ใช้ทางลัดโอ้โห ถนนหลวง 1.6 กิโลเท่านั้นครับ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมจะถึงแล้ว ไอ้เหี้ยใครยิงวะไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยอยา ไอ้สัตว์กิจกรรมไอ้เหี้ยโอ้โห อะไรวะ
บางทีแล้วมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องตลก กับความพยายามที่ผมได้ทำมา เฝ้าคิดวิเคราะห์ วางแผน ไตร่ตรองและเตรียมตัว เพื่อที่จะเป็นที่หนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ ต้องมีผู้เสียสละมากมาย กว่าจะเริ่มการแข่งขันได้ มีทั้งการสูญเสียและความวุ่นวาย แต่นั่น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ ต้องหลบหนีจากการไล่ล่าจากกระสุนที่แผดพุ่งผ่านด้านหลังมาอย่างหาฝน ถึงแม้จะต้องเจ็บปวดบ้าง แต่ผมก็ผ่านมันมาได้ เส้นทางนี้มันช่างยาวไกลเหลือเกิน การไล่ล่านี้มันก็ช่างยาวไกลเหลือเกิน ลัดเลาะตัดผ่านเส้นทางคดเคี้ยว ที่เต็มไปด้วยหมู่โจรร้าย และคนที่คิดจะฆ่าเรา การเดินทางอันป่าเปลี่ยวนี้ มันช่างเต็มไปด้วยความอันตราย แต่ผมก็พยายามที่จะผ่านมาให้ได้ เพื่อทำให้ความฝันของเราเป็นจริง และคว้าแชมป์นั้นมาครอง แต่แล้ว แค่เสี้ยววินาทีเดียว ความพยายามทั้งหมด มันก็กลายเป็นศูนย์
เอาเฮ้ยหมอเหรอหมอยิงเหรอ หมอยิงเหรอ
โอเค คุณคือผู้ชนะนะ
เอ้าผมชนะอ่ะหมอผมนึกว่าโดนโจรดักยิง
นี่รับไป โอเค โอเค คุณเป็นผู้ชนะ เราเห็นหลักฐานอยู่
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ว่าคุณมาถึงโซเฟียคนแรก คุณได้เงินครับ
ผมลองผู้ชนะครับ
อ๋อ ชนะเฉย โอ้ อ้าวผมที่หนึ่งผมที่หนึ่งโอ้ยผมที่หนึ่ง โอ้โห ขอบคุณมากครับคุณหมอ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ5 ล้าน5 ล้านเนียนๆ คุณเป็นผู้ชนะนะครับโหตกใจเลยนึกว่าโดนโจรดักยิง โอ้โห คือจังหวะตะกี้ผมก็ต้องตกใจธรรมดาครับ GM6 มันล่อซัดหน้าผมมา คือแบบ ตั้งแต่ตอนอยู่ตรงนู้นน่ะมันก็โดนอ่ะคือแบบมันก็โดนตลอดอ่ะผมทนไม่ได้อะผมก็ต้องแบบซิกแซกซิกแซกโอ้โหที่หนึ่งเฉย งงตัวเอง5 ล้านครับคุณผู้ชม5 ล้านครับนิ่มๆ ดีเลยเนี่ยหมดตังค์ไปเยอะก็ได้กลับมา5 ล้าน ฝากตังค์ก่อนฝากเรียบร้อยครับ มีตังค์ในบัญชี53 ล้านครับโอ้โห งานนี้มันสุดตีนจริงๆ <laughs> ที่หนึ่งครับโอ้โหไงเรื่องขับรถนี่ขอให้บอกผมผมนี่เทพเซียนเกียนยกแก๊งแน่นอนโหตะกี้คือแม่งโคตรเฟลอะจะดราม่าหน้าเฟซแล้วเนี่ย <laughs> เกือบชีวิตแบบเครียดมากครับตอนนี้เซิร์ฟหลุดแล้วนะเพราะว่า 6 โมงเย็นละ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากนะแล้วการแข่งรถ Star Wars นี้นะ Star Wars ตัวไม่เต็มด้วยนะมางั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบิดีบิดี